5 ข้อเสียของการกินโปรตีนมากๆ หลายคนรู้ว่าโปรตีนมีประโยชน์ แต่ก็สงสัยว่าถ้ากินโปรตีนมากๆ จะมีข้อเสียอะไรไหม มีใครก็ตามที่กินโปรตีนเพิ่มขึ้น ข้อเสียแรกก็คือเปลืองเงิน เช่น ถ้าคุณกินโปรตีนจากไข่นะ ไข่1ใบเนี่ยฟองใหญ่ๆเลย จะให้โปรตีนประมาณ 8 กรัม ประมาณ 5-8 บาทต่อฟอง หรือถ้าบางคนอาจจะกินโปรตีนจากคอลลาเจนเนี่ย1ซอง 10 กรัม ประมาณ 70-80 บาทเชียวแน่ อย่างหมอเฟิร์นเองเนี่ยก็มีกินโปรตีนเสริมอยู่เหมือนกันนะ ซองหนึ่งให้โปรตีน 21 กรัม ซองละประมาณ 200 กว่าบาท นี่ยังไม่ครบปริมาณโปรตีนที่คุณจะต้องได้รับเพียงพอในแต่ละวันเลยนะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าให้คุณไปกินโปรตีนจากมื้ออาหาร 3 มื้อด้วย ไม่งั้นค่าใช้จ่ายคุณบานแน่นอน ดังนั้นหมอเฟิร์นจึงไม่สนับสนุนให้คุณเนี่ยกินโปรตีนจากอาหารเสริมเพียงอย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะ คุณกินได้ ข้อดีของมันก็คือถ้าคุณกินโปรตีนจากอาหารเนี่ยมันจะยากมากที่คุณจะได้รับโปรตีนเกิน เพราะคุณจะอิ่มไปซะก่อนนะสิ ข้อ 2 ก็คือหน้าของเราเนี่ยจะเด็กลง เวลาที่เรากินโปรตีนเยอะๆติดต่อกันอย่างเพียงพอ ไปไหนเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเคารพเรา คิดว่าเราเป็นเด็กหมอเฟิร์นเองตอนที่ทำงานใหม่ๆ คนไข้ยังทักเลยว่าหมอเรียนจบหรือยังหรือว่าฝึกงานอยู่เนี่ย ยิ่งตอนที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะ ไปกินอาหารกับเพื่อนเขายังเรียกดูพาสปอร์ตเลย เพราะเด็กที่นู่นน่ะ18-19เขาก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ซึ่งเราจะถูกคนอื่นเข้าใจผิดเยอะมากๆให้ทำใจไปได้เลย ข้อ 3 เลยถ้าเรากินโปรตีนเพียงพอเราจะอิ่มนานขึ้น มันเป็นข้อเสียกับคนที่เขาต้องกินข้าววันละ 3 มื้อเป็นประจำ จะทำให้บางคนกินข้าวได้เพียง 2 มื้อต่อวัน ข้อ 4 ปัสสาวะของคุณจะมีสีเข้มขึ้นและมีกลิ่น แต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะ มันแค่เป็นกลไกหนึ่งของร่างกาย ก็ให้คุณกินน้ำ 2-3 ลิตรให้เพียงพอต่อวันก็ช่วยได้ ข้อ 5 อาจทำให้บางคนท้องอืดหรือว่ามีแก๊สในท้องได้ ถ้าคุณกินโปรตีนจากพืชเช่นถั่วธัญพืชเนี่ยเขาพบว่าในบางคนนะจะมีอาการแบบนี้ได้ แต่ไม่ได้บอกว่าโปรตีนจากพืชไม่ดีนะ มันมีข้อดีเหมือนกัน มันมีใยอาหาร มันมีไขมันต่ำ สามารถย่อยง่ายกว่าโปรตีนจากสัตว์ สรุปให้สั้นๆแบบนี้ อาหารเสริมเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ ถ้าคุณกินโปรตีนเพียงพอในแต่ละวัน ท่องไว้แบบนี้เลยนะว่าฉันกินโปรตีนจากอาหารเป็นหลัก แต่ถ้าใครที่อยากรู้ว่าหมอเฟิร์นกินโปรตีนจากไหนอยู่ ให้ทัก inbox มาถามได้เลย แล้วคุณก็ไปเทียบดูส่วนประกอบเอา แล้วพบกันคลิปหน้าขออวยพรให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ